สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮามาพอกันอีกคือเก่ากับบ้านนอก Channel เนาะมื้อนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเก็บมักเพชรอยู่สวนมักเพชรบ้านคำปะแน ของอัน ท่านยังเกาะท่านบ่ไร่เนาะ ของครอบครัวท่านบ่ไร่ ไปเลยพี่น้องไปเบิ่งนำกันมื้อนี้โอกาสดีพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ถ่ายแล้วเด้อนี่เด้อ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เลย
เรียบร้อย เดี๋ยวสิถ่ายรูปนิ่งให้เนาะ โอ้ยาก หนึ่งเด้อ ไปทางวิดีโอไปทางนิ่งเออได้ละ
เอาแค่ไล่แค่ไล่แค่ลงยูทูบ
บ่ได้ไล่ได้นี่
ไปโดนจอบังเพชรนี่
อัน
ไล่เด้อไล่เด้อ
อันความอันปลอดสารพิษออกเพชรปลอดสารพิษกินได้พี่น้อง สวนบาทครับปะแน่ <coughs> ทีมงานก่อสร้างหักท่าบาทครับปะแน่เนาะเพิ่นลงมากวดสวนมักเพชรมาเห็นว่ามักเพชรนี่
เป็นมักเพชร
ขาดมันเป็นหยังมันจังเหี่ยวเนาะ มันขาดน้ำพ้นบ่ตกเนาะก็เลยว่าเหี่ยว สวนมักเพชร มื้อนี้ก็มาเก็บมักเพชรอีกพี่น้องเอ้ย มาสวนมักเพชรอีก
ไปหาหมอใหญ่อยู่บ้านนก
มื้อนี้อันลูกค้าเพิ่นมาหลายๆได้มาซื้อ มักเพชรได้นี่เด้อ
มาซื้อมักเพชรแล้วก็ปิดเอง
อันสนับสนุน
เพิ่นมาให้อันนักเรียน
สินค้าปลอดสารพิษอยู่บ้านคำปะแน่
คันว่า
เก่งได้จังเขาผู้ชาย
โอ้ดกเนาะกกนี่เนาะ
เก่งได้จังเขาผู้ชายได้
ผู้เจ้าเขาบอกมาฮับปิดของเขาป่ะ ไม่ใช่เท้าละอีกค่ะคือบ่มา
เขือคืนเนาะ
เก็บมาคือคืน
เก็บมะเขือคืน
มึงดูทำไมมึงแกล้งบ่
มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาสวนดอกเพชรก็ได้เฮ็ดพร้อมเฮ็ดกระดอกงามๆอ๋อ สันทูตเนาะ
พอดีเก็บได้มันก็
เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่ต้นจำนี่มันก็แก่แล้วนี่เห็นบ่มันสิหล่นนะ
อ๋อ
เออมันบ่สุกเนาะ
นี่
สำหรับการเก็บมะเพชรมื้อนี้เนาะซื้อมะเพชรมื้อนี้ถือว่าได้มะเพชรอยู่2กิโลเนาะ ได้2กิโลได้สุกให้เบิ่งในมะเพชรนะ